สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา ฝึกใช้โปรแกรม CX Programmer นะครับของ PLC OMRON นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นก็เปิด CX Programmer ขึ้นมานะครับ ของผมจะอยู่ที่เมนู Start นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้หน้าต่างก็จะขึ้นรูปนี้มานะครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง new project ก่อนนะครับ new ตรงนี้ก็ได้นะครับ new ตรงนี้ หรือว่ามาตรงที่ไฟล์นี้ก็ได้นะครับนะครับ ได้ทั้งสองที่นะครับ ก็ new ขึ้นมา ทีนี้ เราจะตั้งชื่อ PLC ก็ได้นะครับ คือตรงนี้ที่ขึ้นสีน้ำเงินนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ใช้ K ไปนะครับ แล้วก็มาเลือกรุ่นนะครับ เลือกเลือกเป็นของผมจะเลือกเป็น ซี พี วัน แอล นะครับ Network ก็จะเป็น ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ตรง Setting เนี่ย เราก็จะตั้งค่าได้ด้วยนะครับ จะเป็นตั้งเป็นรุ่นนะครับ ให้ตรงกับรุ่นของ ซี พี ยู นะครับ อันนี้ก็ M ไว้ก่อนก็ได้ครับ ก็ที่เหลือก็คือโอเค อันนี้ก็โอเคไปครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ หน้าต่างนี้มาแล้วก็ขั้นแรกนะครับ ก็จะมาสอนวิธีใช้เลือกตรงแถบเครื่องมือนะครับแถบเครื่องมือด้านบนนะครับ ก็จะเอาเฉพาะที่เขียนก่อน แบบเร่งด่วนก่อนนะครับ ก็คือ contact เอ็น โอ นะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ เอ็น โอ ก็จะเป็นของ Omron ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เราจะใส่คอมเมนต์ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใส่ไป เอส หนึ่ง ก่อน เอส หนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็น เอส สอง นะครับ เอส สอง นี่ก็จะเป็น contact contact ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็นคอยนะครับ คอยก็เป็นตัวนี้นะครับ กลมๆนี้นะครับ คอยเปิดนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย จุด ศูนย์ศูนย์นะครับ ปล่อยเป็น output นะครับ output เป็น หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ของ Omron จะเป็น ด้านด้าน output เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อย ขึ้นต้นด้วยเลขสามหลักนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ถ้ามีหลาย หลายช่องหลายหลาย ไอ โอ นะครับ หลาย output ก็จะเป็น ร้อยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ร้อยหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ด้าน input ก็จะเป็นศูนย์ ขึ้นต้นด้วยเลขหลักเดียวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าหลาย input ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะ enter เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็น แอล หนึ่ง นะครับ เป็น แอล หนึ่ง ไป แอล หนึ่ง เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ แอล หนึ่ง ได้เลยครับ จะมา Self Holding นะครับ Self Holding ก็จะเป็น Contact เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ เนี่ยครับ New Contact โอ อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้จะเป็นต่อเลยนะครับ ไม่ต้องลากเส้น เอามาใส่แล้วก็จะต่อเลย เราก็จะเอาเป็น หนึ่งร้อย จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ Self Holding ไป นี่เรียบร้อย นี่ครบแล้ว Start นะครับ Start Stop Output นะครับ แล้วก็ Self Holding ครบตามจำนวนนะครับ ทีนี้ก็จะมาลอง force ดูนะครับ Simulation ดู เข้าไปที่ Simulator นะครับ ถ้าเร็วไปหรือช้าไปก็ขออภัยนะครับ ถ้าถ้าเร็วก็ กลับไป รีดูได้นะครับ ทีนี้เราก็จะ force กันนะครับ force ก็มีอยู่สองวิธีนะครับ และไอตัวไอตัวที่ มันเป็น contact ติดมาเนี่ย เราก็ escape ออกไปได้นะครับ force ก็มีสองวิธีครับ วิธีแรกก็ double click นะครับ ที่ contact แล้วก็พิมพ์หนึ่งเข้าไปก็จะเป็น on นะครับ ถ้าพิมพ์หนึ่งเข้าไปจะเป็น on ถ้า on อยู่แล้ว เราพิมพ์ศูนย์เข้าไปก็จะเป็น off นะครับ ถ้าเป็น เอ็น โอ พิมพ์หนึ่งเข้าไปจะเป็น on นะครับ แล้วนี้ผมจะพิมพ์หนึ่งเข้าไป แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะ on อันนี้ output ก็จะออกแล้ว ได้แล้ว อันนี้คือเป็น self holding นะครับ คือปกติเนี่ย push button switch เนี่ย ในในการทำงานของ automation เนี่ย งาน automation ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น push button switch นะครับ คือกดติดปล่อยดับ เราก็จะจำลองนะครับ ก็คือทีนี้ก็จะเป็นปล่อย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ศูนย์ก็คือปล่อย ก็วงจรก็ยังค้างสภาวะอยู่ครับ อันนี้คือลายวงจรก็คือจะเป็นสีเขียวๆ คือติดใช้งานนะครับ สายสัญญาณก็ไฟเลี้ยงก็จะวิ่งตามเส้นสีเขียวๆนี้นะครับ มาตรงนี้ก็คือ contact ไม่ต่อไม่ต่อนะครับ ก็จะว่างไว้ แล้วก็มาตรง self holding เนี่ยก็คือเรากดไปครั้งหนึ่งแล้ว มันก็จะ self holding มาตรง Q contact ของ Q หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์นี่นะครับ ก็จะวิ่งมา เอส สอง เข้าไปที่ output นะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ output ก็จะติดนะครับ พอติดแล้วนะครับ ก็จะมาถึงวิธีการปิดนะครับ เราก็ปิด force ก็คือสมมุติว่าเราปิดที่ เอส สอง นะครับ Switch Stop ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็พิมพ์หนึ่งเข้าไป ก็จะดับนะครับ อันนี้คือวิธีการ force นะครับ ทีนี้วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็เดี๋ยวผมจะออกจาก Simulation ไปก่อน วิธีที่สองในการในการ force ก็คือ เข้าที่ Simulation เข้า Work Online Simulator นะครับ แล้วก็รอให้ออนไลน์ก่อน ไลฟ์ก่อนนะครับ ทีนี้ก็คลิกขวา คลิกขวาก็ไปที่ Force นะครับ Force ก็ on on นะครับ ก็จะเขียวขึ้นมาแล้วทั้งเส้น on ก็คือตอนนี้ก็เหมือนกับคลิก push button ทีนี้ก็ต้องปล่อย push button ก็ off สังเกตว่าจะมียังยังจะติดอยู่นะครับ ตัว output ที่ Q หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ยังติดอยู่ แอล หนึ่ง ก็ยังจะติดอยู่ เพราะว่ามัน self holding ด้วย Q หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อไปก็จะมาปิดด้วย switch stop ก็คือ เอส สอง เอส สอง ก็คลิกขวานะครับ ก็คือ force นะครับ force แล้วก็คือ on on นะครับ ต้องคลิก on ก็คือมันจะดับไป เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาเขียน ladder ต่อ ออกจาก simulation ไปนะครับ วิธีการใช้ตัว contact ต่างๆ ก็มีมีแล้วสองได้มาแล้วสองสามตัวนะครับ ก็คือเป็น N N O N C แล้วก็ N O แล้วก็ N N C ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันนะครับเอาตัวที่สี่ก่อนครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นเป็น N C เป็น N C นะครับ ก็คือจะจะเกาะตัวนี้ได้เลย
สีสดใส
ทีนี้จะมาเขียนต่อนะครับ เขียนต่อก็ ใช้ตัวตัวนี้นะครับ สมมติจะใช้ตัวนี้ ตัว N N C ครับ N C เอามาต่อ อันนี้จะไม่คอมเมนต์นะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้ว N C ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นลากเส้นเพิ่มนะครับ ตัวนี้ลากเส้นเพิ่มก็คือ อย่างสมมติว่าเราจะใช้ contact ตัว N O อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่ม contact ตัวนี้ contact N N O นะครับ แล้วก็เราจะคิดเขียนต่อด้วย ฟอยล์นะครับ ถ้าเกิดลักษณะนี้ก็คือถ้าเราไม่ใส่คอมเมนต์ เราไม่ใส่ เราไม่ใส่ contact ไปนะครับ ชื่อ contact ไป มันจะไม่ขึ้นให้เรานะครับ แล้วมันก็ไม่จะไม่รันนะครับ แล้วก็ใส่ไปก่อน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ไปนะครับ ยังไม่คอมเมนต์ก็ได้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคอยนะครับ อันนี้แล้วคอยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวกลมๆแล้วก็มีขีด อันนี้ก็จะใส่ไป Q เป็น output ที่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ต่อ ก็เราก็เอา contact ตัวนี้มาใส่ ก็ลบก่อนก็ได้ ลบไปก่อน อย่างนี้ลบไปก่อน แล้วเอา contact หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่งมาใส่ ก็จะยาวไป ทีนี้แกมา self holding ด้วย contact หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง enter สังเกตดูว่าตรงนี้นะครับ มันจะขาดวงจรอยู่ แล้วเราจะใช้เส้นนี้เส้นตั้งนะครับ แนวตั้ง ตัวนี้นะครับ ตัวแนวตั้งลงมาต่อได้เลย ได้แล้ว ถ้าเราจะลบก็คือจะให้เป็นรูปลูกศรอย่างนี้เป็นเล็กอย่างนี้ก็กดที่ escape ได้ ตอนนี้วงจรต่อกันแล้วนะ แต่สังเกตดูว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีแดงๆอยู่ ว่าเราไปต่อ แล้วเราไม่ได้ใส่คอมเมนต์ ทีนี้ผมต่อให้ดูเฉยๆนะครับ ผมก็จะลบออก ก็วงจรก็จะครบสมบูรณ์ เป็นตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่จะเป็น เอส สาม เป็นออโต้นะครับ ถ้าตามตามมาตรฐานนี่แล้วนะครับ ก็คือ Q Q หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น L L สอง L สอง นะครับ L สอง ทีนี้จะมาฟอสดูนะครับทีนี้ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปที่ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี ตัวคอยก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเส้น เส้นขีดยาวนะครับ ขีดตัวนี้ครับ ขีดสั้น ขีดสั้น ขีดยาว แล้วก็มี timer ที่เราจะใช้กัน ก็เอา contact มาก่อน เอ็น โอ มาก่อน ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ยังไม่คอมเมนต์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วสมมติว่าเราจะเชื่อมต่อ สมมติว่าเราใส่ไปแล้วนะครับ แล้วมันผิด หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับทีนี้ ศูนย์หนึ่งใส่ไปแล้ว สมมุติว่าเราจะตัดวงจรตัวนี้ออก ลบตัวนี้ออกนะครับ เราก็สามารถลบด้วยวิธีการคลิกที่ตัว line delete mode นี่นะครับ เข้าไปเราก็จะลบได้ยาวเลย ลบเฉพาะเส้นนะครับ เราจะลบเส้นได้ทั้งหมด แต่ contact เนี่ยจะจะเหลืออยู่ วิธีลบ contact ก็เดี๋ยวก็จะต้องลบด้วยวิธีการนี้ escape ก่อนนะ วิธีการลบด้วยคลิกเข้าไปที่ตัว contact แล้วก็ delete นะครับที่เมาส์นะครับ หรือ หรือว่าคลิกขวาแล้วก็ delete ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราจะเราจะกลับไปที่เมนูเดิมแล้วก็ Control แล้วก็ Z ไปได้เลยนะนี่นะครับ แล้ววิธีต่อเส้น ก็จะมีอยู่สอง สองแบบครับ คือแบบแนวตั้งกับแบบแนวนอน แบบแนวตั้งก็จะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะต่อต่อได้เลย แล้วก็แบบแนวนอนก็จะเป็นเส้นนี้นะต่อไปได้เลย ต่ออย่างนี้ก็ได้นะหรือ หรือว่า จะลบ ถ้าลบก็ลบคลิกได้เลย แล้วก็เลื่อนแล้วก็ลบ หรือจะลากยาวก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวลายตัวนี้แล้วก็ลากยาวได้เลยถ้าลบก็ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ timer กันนะครับ timer ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ new พี แอล ซี interruption i นะครับ วิธีใส่ timer นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ T เข้าไปนะครับ T I M แล้วก็เคาะครั้งหนึ่งนะครับ เว้นวรรค time ศูนย์นะครับ แล้วก็เคาะครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ sharp นะครับ sharp เข้าไปแล้วก็ เติมจำนวนไปนะครับ สมมติว่าหนึ่งวินาทีก็จะเป็นสิบนะครับ ถ้ายี่ถ้าสองวินาทีก็จะเป็นยี่สิบนะครับผมจะใส่ยี่สิบแล้วก็ enter เข้าไป ไม่ใส่คอมเมนต์นะครับ ถ้าสมมติว่าเขียนเขียน timer ถูกเนี่ย มันจะขึ้นสีดำทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าผิด นี่ผมจะลองลองทำให้ดูนะครับ ถ้าผิด อันนี้จะคลิกเข้าไปแล้วก็ delete delete โอเค ถ้าสมมุติว่าจะใส่ timer แล้วเราทำผิด มันจะเป็นยังไง สมมติเราพิมพ์ไป time ศูนย์ แล้วก็ sharp สิบ อ่าถ้าถ้าลักษณะนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้นี่ก็คือ timer เนี่ยคือใช้ไม่ได้ ก็คือเป็นผิดนะครับ ต้องแก้นะครับ วิธีแก้ก็ลบออกไป ก็ใส่เหมือนข้างต้นนะครับ ที่ผมบอกก็คลิกเข้าไปที่ ตัว timer ครับ แล้วก็เอามาวาง วางแล้วก็ใส่ T T I M นะครับ แล้วก็เคาะครั้งหนึ่งนะครับ เว้นวรรคครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ หมายเลข time เข้าไปก็คือ time ศูนย์ time ศูนย์ time หนึ่ง time สอง time สามนะครับ มี timer อยู่ในตัว พี แอล ซี เนี่ยเยอะแยะนะครับ เป็นเป็นร้อยๆนะครับ แล้วก็เคาะครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ sharp เข้าไป ก็ใส่ยี่สิบเข้าไป อันนี้จะคอมเมนต์ว่า time อะไรก็ แล้วแต่ครับ อันนี้ผมไม่คอมเมนต์นะครับ เพราะมันจะมีเลขอยู่แล้ว time ศูนย์ คือยี่สิบ time ศูนย์ sharp ยี่สิบก็คือสองวินาที ทีนี้ก็ จะมาลอง ลอง sim timer ดู ตอนนี้เรายังไม่ได้ self holding นะครับ เราจะ self holding ก่อนก็ได้ อันนี้ผมจะลบ ลบแล้ว self holding ให้ดู จะได้ลองเขียน test ไปด้วยกัน ใส่ self holding ไปเลย อันนี้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผมดึง contact ตัว ตัวเปล่าๆมา ทีนี้ วิธีใช้แบบ contact ที่เราไม่ต้องเขียนเส้นอีกก็คือตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัว new contact นะครับ โอ อาร์ วงเล็บ W เราใส่ contact เข้าไปเลย ทีนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อย จุดศูนย์สอง self holding เรียบร้อย ทีนี้ยังขึ้นสีแดงอยู่ แสดงว่าเรายังเขียนไม่หมด เราก็เอาตัวเขียนมาเลย ตัว line contact mode line contact mode มาเขียน ลากเลย ปึ๊บ เป็นเส้นแล้ว แล้วก็ escape ไปก่อน ทีนี้จะมาดูการ simulate ดูตัว timer นะ ไปที่ simulation นะครับ แล้วก็ work online simulator ก็ตอนนี้กำลัง write write เสร็จแล้วถ้าขึ้น ตัว ข้างล่างขึ้นมานะครับ มันจะบอกเตือนนะครับ แล้วก็ปิด กากบาทออกไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมา pause ดู timer ครับ สังเกตดูตัวนี้ มันยังไม่ถูก ยังไม่ถูกหลักนะ แต่เรามาดูลอง force ดูก่อน ว่ามันจะยอมไหม ครับ ทีนี้ ตัว ตัว timer ตัวเนี้ย มันจะต้องเอาไป เอาไปใช้งาน สมมติว่าถ้าเราจะเอาให้ไปเป็นเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเอา timer เนี่ยไปกั้นกับ ตัว output ที่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวจะเขียนใหม่นะครับ ออกจาก simulation ไป ทีนี้ผมจะ release ออกก็คือใช้ตัวนี้นะครับ release ออก แล้วก็ เขียนใหม่ แล้วก็ดึงตัว contact เอ็น โอ มา คลิกได้เลยครับตัวนี้ ก็คือเราจะใส่ ที ศูนย์ ที ศูนย์ ก็ enter ไปเลย สังเกตดูว่ามัน มันจะไม่ยอมนะครับ ถ้าไม่มี contact เราจะต้องเลือก contact มาตัวหนึ่ง ว่าจะใส่ contact อะไร ทีนี้เราจะใส่ contact ผมจะเอา contact ตัว Control C มาเลยนะครับ แล้วก็วางเลย เอา เอส สอง มาใส่ แล้วก็เขียนใหม่ ลากไป แล้ว เราก็ลองซิมดู นี่ได้แล้วนะ อันนี้คือตามหลักนะ คือตัวนี้เงื่อนไขก็คือ T ที ศูนย์ นี่ จะเป็น timer นะครับ แต่พอกดสมมติว่ากด กดสวิตช์ ตัว ตัว ศูนย์จุดศูนย์สาม นี้นะครับ กดตัว ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ย มันจะขึ้น มารันที่ time ศูนย์นะครับ จะต้องเป็น ยี่สิบ วินาทีก่อน แล้วตัว Q ร้อย จุดศูนย์สอง เนี่ย ถึงจะทำงานนะครับ มาดูกันนะครับ หนึ่ง เนี่ยตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ Q ร้อยนี่พอ ครบยี่สิบวิปุ๊บ Q output หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจุดศูนย์สองเนี่ยถึงจะทำงานครับ อันนี้เราก็เอาไปใช้งานได้นะครับ สำหรับแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะเอาไปต่อยอดได้ก็ ก็ยินดีนะครับ อันนี้เป็นการสอนที่เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็จะออกจาก simulation ไป นะ อันนี้สอนถึง timer ก่อนนะครับ ก็คือที่เราได้ก็คือหนึ่งครับ contact เอ็น โอ ใช่ไหมครับ แล้วก็ contact เอ็น ซี แล้วก็ contact เอ็น โอ แบบ ที่ มีเส้นต่อให้เลยนะครับ แล้วก็ contact เอ็น ซี ที่มีเส้นต่อให้เลย แล้วก็ เส้นต่อแนวตั้ง แล้วก็เส้นต่อแนวนอน แบบสั้นนะครับ แล้วก็มี output นะครับ เป็นคอยนะครับ ตัวนี้คอยคอยปิดเนี่ย ก็ไม่นิยมใช้กันนะแต่ก็นั่นก็จะเป็นคอยปิดนะครับ แล้วก็ timer นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ตอนนี้ข้ามไปเลยครับ ไม่ได้ใช้เรายังไม่ได้ใช้ ก็ไปที่เส้นลากเส้นยาวนะครับ แล้วก็ มีลบเส้นนะครับ ลบเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือเป็นการ simulation ใช่ไหมครับ การ simulation เราก็ต้องเลือก work online simulator ก็จะ write อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลา force ใช่ไหมครับ force ก็ นี่ก็ escape ไปนะ ถ้ามีมีรูปป๊อปมีรูปอยู่ในเมาส์อย่างเงี้ยเราก็ escape ไป การ force ก็ยังมีอยู่สองแบบใช่ไหมครับ อย่างที่ที่บอกไปแล้ว อันนี้ก็สามารถรีไปดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ หลายๆคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe ให้นะครับ